เจ้าภาพนะฮะกาแฟยามเช้าทั้ง 12 หน่วยงานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าภาพที่เป็นเจ้าของสถานที่คือท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะฮะทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยก็จะสดชื่นตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยนะฮะจะมีพนักงานมาต้อนรับเหมือนกับว่าเรามาร้านอาหาร หรือบางท่านพอขึ้นมานึกว่าเข้าสู่ห้องสปานะฮะและนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมก็คิดว่า 2 ปีที่ท่านสมคิดมาอยู่เนี่ยโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เปลี่ยนแปลงไปมากจริงๆนะฮะตามที่ท่านได้กล่าวเนี่ยก็ผมขอยืนยันนะฮะในช่วงแรกท่านผอ.สมคิดมาเนี่ยก็จะมีเกิดแรงต้านไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ภายในภายนอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่ออยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีขึ้นเป็นสิ่งที่พัฒนาทุกคนก็เริ่มให้ความร่วมมือเริ่มเข้าใจนี่คือการเปลี่ยนแปลง โรงพยาบาลกาฬสินธุ์เนี่ยจึงเป็นไอดอลของผมเลยที่เอาไปปรับปรุงในส่วนของศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะก็ได้แบบอย่างมาจากโรงพยาบาล ห้องน้ำศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ว่าแก้ไม่ตกเนี่ย ผมก็ให้โรงพยาบาลไปทำให้ดู แล้วก็ทำไมจะแก้ไม่ตกเมื่อคนทำให้มันสกปรกเนี่ยคนก็ต้องทำให้มันสะอาดได้เพราะนั้นทุกอย่างอยู่ที่คนนะผมก็ได้รูปแบบของโรงพยาบาลไปทำก็สามารถทำห้องน้ำศาลากลางจังหวัดหลังเก่านะฮะให้หายเหม็นได้แล้วก็กลับมาเป็นห้องน้ำที่สะอาดได้ก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานโรงพยาบาลทุกคนนะครับเราจ้างเท่ากันเนี่ยบริษัทเอกชนเนี่ย แต่ ศักยภาพไม่เท่ากัน ของโรงพยาบาลเนี่ยเขาสามารถใช้มือของเขาเนี่ยล้วงเข้าไปในคอห่าน แต่ที่ศาลากลางเราเนี่ยเขาไม่กล้าล้วง นะฮะนั้นเมื่อเขากล้าล้วงเนี่ยเขาผ่านพ้นขีดเส้นตรงนี้ได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในหลาย ๆ เรื่องได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณก็ทำให้โรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยได้รับรางวัลนะฮะมากมายนะฮะแล้วก็มีสิ่งต่างๆมากมายนะฮะท่านทั้งหลายเนี่ยที่เห็นท่านพิธีกรเนี่ยท่านคงคุ้นหน้าคุ้นตานะฮะท่านทั้งหลายถ้าดูเจมเคเบิลทีวีท่านก็คือพิธีกรนะใช่ไหมคุณอรชิพรนะฮะนี่คือผู้ประกาศของเจมทีวีก็เป็นข้าราชการเป็นพยาบาลวิชาชีพนะฮะ บุคลากรของโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เนี่ยมีมากมายนะฮะมีคนเก่งๆมากนะฮะณตรงนี้เองเนี่ย ผมมาแล้วก็ท่านทั้งหลายที่อยู่เบื้องหน้าผมเนี่ยก็เลยแนะนำซะเลยว่า พระพุทธรูปที่เป็นองค์ประธานนะฮะองค์สีเขียวๆนะฮะนี่ก็คือพุทธรูปฟ้าแดดสงยางใช่ไหมครับซึ่งหลวงพ่อถาวรเนี่ยได้เป็นผู้สร้างขึ้น จริงๆแล้วพุทธรูป องค์นี้เป็นปางที่จำลองมาจากเขาเรียกว่าเป็น พระโพธิสัตว์พุทธเจ้าปางหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าพระไภสัชครุ พระไภสัชก็คือเภสัชนั่นเองนะฮะเภสัชเป็นพระที่เป็นพระรูปที่พุทธเจ้าที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บนะฮะไภสัชทรุไวฑูรยประภานะฮะ ตรงพระหัตถ์ขององค์พุทธรูปเนี่ยของพระไภสัชทรุเนี่ยจะมีเม็ดกลมๆอยู่เม็ดหนึ่งอยู่ที่ฝ่ามือนะฮะเม็ดนี้ก็คือยารักษาโรคเป็นโอสถซึ่งก็คือทำมาจากผลสมอนั่นเองเพราะในสมัยโบราณอดีตการก็ถือว่าผลสมอเนี่ยเป็นโอสถนะฮะเป็นโอสถนะฮะ พุทธรูปเนี่ย มาเจออยู่ที่เมืองฟ้าแดดเป็นองค์เล็กๆหลวงพ่อถาวรท่านเก็บไว้รู้สึกว่าจะอยู่ที่วัดปทุม ก็แสดงให้เห็นว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยมีอโรคยาศาสตร์อยู่ที่นี่ เพราะว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7ที่ทรงเปลี่ยนจากศาสนาพราหมณ์มาเป็นศาสนาพุทธแล้วก็เผยแพร่มาทางดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยก็จะสร้างอโรคยาศาสตร์หรือสุขศาลานะไว้ตามดินแดนที่ท่านขยายมาก็จะลายทางมาตั้งแต่สุรินทร์บุรีรัมย์นะฮะมาที่มหาสารคาม สุขศาลาหรืออโรคยาศาสตร์เนี่ยก็จะมีพระไภสัชยรุ นะฮะ ไว้ให้เพื่อให้เป็นมิ่งขวัญของประชาชนนะที่เข้ามารับการรักษา เพราะนั้นจังหวัดกาฬสินธุ์จึงมี แน่นอนว่าประวัติศาสตร์จึงมีอโรคยาศาสตร์และมีพระไภสัชยรุอยู่ที่นี่แล้วก็โชคดีที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยเอาพระไภสัชยรุมาเป็นองค์ประธานที่ โรงพยาบาลแห่งนี้เพราะเป็นพุทธรูปที่รักษานะฮะผู้คนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนที่มาโรงพยาบาลแห่งนี้ได้หายเจ็บป่วยกลับไปนะฮะด้วยพระบารมีพุทธคุณของพระไภสัชยรุไวฑูรยประภา อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ส่วนหนึ่งที่เรียนนะครับอันนี้ก็มาถึงเรื่องที่ผมต้องขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกคนโดยเฉพาะท่านปลัดจังหวัดนะฮะที่เป็นแนวหน้านำสิ่งของน้ำใจของคนกาฬสินธุ์เนี่ยไปถึงคนอยุธยานะฮะ คนอยุธยาที่ผมทราบมาเนี่ยเมื่อเห็นของของชาวกาฬสินธุ์เนี่ยน้ำตาไหลเลยน้ำตาไหลพรากเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่มีหมอนไม่มีที่นอนนะเมื่อเห็นหมอนจิตของกาฬสินธุ์ไปมียาอะไรไปเนี่ยเขาน้ำตาไหลเลยนะฮะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พวกเราได้ร่วมกันกระทำนะฮะเราก็ได้สิ่งของ5 คันรถนะฮะได้เงินสดนะครับจนถึงบัดนี้ 1,900,000 กว่าบาทนะฮะเราโอนไปที่กองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยสำนักนายกรัฐมนตรี 1,813,999 บาทนะฮะไปมีส่วนหนึ่งอีกแสนกว่าบาทเราช่วยที่กำมะลาไสยคล้องชัยอำเภอละ 50,000 บาทช่วยที่ลพบุรี 50,000 บาทตอนนี้เรายังมีเงินสดอยู่ในมืออีก 20,000 กว่าบาทและมีข้าวสารอีกนับร้อยกระสอบนะฮะ ก็มีสองส่วนว่าข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าทางอยุธยาลพบุรีเนี่ยเขาอยากได้ข้าวเจ้าเพราะว่าประกอบอาหารง่ายเขาไม่มีอุปกรณ์ในก เรื่องข้าวเหนียวนะฮะนั้นข้าวเหนียวเราก็ แรกๆเราก็คิดว่าจะทำยังไงเราก็จำหน่ายเราให้พ่อค้ามาตีราคาเขาก็ตีราคาให้เราแค่กิโลกรัมละ18 บาทถูกมากเราก็บอกเราไม่ขายเดี๋ยวเราจะให้ข้าราชการพวกเราช่วยกันซื้อเองก็ซื้อในกิโลกรัมละ25 บาทนำเงินส่งไปช่วยนะครับตอนนี้ก็มีเงินค่าจำหน่ายข้าวสาร เหนียวเนี่ยอยู่อีกประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับ100,000 กว่าบาท นะครับเรายังเปิดรับอยู่ก็ นี่คือส่วนหนึ่งน้ำใจที่พวกเราได้ร่วมกันทำให้คนกาฬสินธุ์เนี่ย ไม่แล้งน้ำใจแล้วก็เป็นการช่วยเหลือกัน นอกจากนี้แล้วสถานการณ์อุทกภัยเนี่ยผมก็อยากจะเรียนว่าตอนนี้ของเราเนี่ยก็อยู่ในอาการที่ยังหนักอยู่ เมื่อเช้าประมาณตี 4 ตี 5ที่บ้านหนองหวายเนี่ยน้ำชีก็โจมตีผ่านกำแพงทำนบเข้ามาเข้าท่วมบ้านเรือน10 กว่าหลังคาเรือนเดี๋ยวผมจะมอบให้ท่านรองปรัชญาเข้าไปนำถุงยังชีพไปแจกที่บ้านหนองหวายและที่บ้านหนองคล้าอีก20 หลังคาเรือนนะครับแล้วก็เมื่อวานที่บ้านท่าเยี่ยมอีก36หลังคาเรือนนะฮะแล้วก็เมื่อวันก่อนที่บ้าน หนองมะเกลือนะฮะอีก55หลังคาเรือนเราก็ถูกโจมตีแล้วตอนนี้ผมก็เมื่อคืนผมก็ติดต่อขอกำลังอปพรจากโนนศิลาเลยจากดงลิงนะฮะจากหลายๆส่วนก็จะได้ประมาณ100 กว่าคนจะไปบรรจุกระสอบทรายกันเดี๋ยวท่านนายกเหล่าชาติก็จะเดินทาง9 โมงไปที่บ้านแจ้งจมนะครับซึ่งเสี่ยงมากตอนนี้บ้านแจ้งจมถือว่าเสี่ยงมากถ้าบ้านแจ้งจมโดนทำลายเนี่ย ที่นาของเกษตรกรเนี่ยนับหมื่นไร่ก็จะโดนไปด้วยท่านคิดดูนับหมื่นไร่เนี่ยถ้าชาวนา ขายข้าวได้มูลค่าหลายสิบล้านบาท เงินตรงนี้เป็นเงินที่มีคุณค่าสำหรับเขาเป็นอย่างยิ่งนะครับนั้นพวกเราต้องช่วยกันนะครับ เช้านี้นะฮะถ้าใครจะไปช่วยบ้านหนองหวายก็ไปกับท่านรองปรัชญานะฮะใครจะไปบ้านแจ้งจมไปช่วยบรรจุกระสอบทรายก็ไปกับผมนะฮะไปกับผมไปช่วยกันนะครับส่วนท่านที่อยู่ทางนี้ก็ช่วยดูแลนะฮะช่วยดูแลทางบ้านเมืองเรานั้นกสิณเราเนี่ยยังหนักอยู่แต่อย่างไรก็ตามน้ำใจเราของพวกเราเองก็ยังช่วยเหลือนะฮะไปถึงจังหวัดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจังหวัดอยุธยานะครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้พวกท่านเนี่ยเป็นกำลังใจก็คือกำลังใจที่จะช่วยเหลือรัฐบาลอย่างเต็มกำลังความสามารถอย่างสุดหัวใจช่วยรัฐบาลชุดนี้ให้แก้ไขปัญหาเรื่องอุทกภัยที่เกิดขึ้นให้ได้ และพวกเราเองเนี่ยผมดีใจที่ท่านผู้ว่าการเนี่ยได้พูดถึงอนาคตข้างหน้าหลังจากน้ำลดในสิ่งที่เราจะพบนะครับผมก็เรียนว่าก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ยผมก็เรียกท่านผอ.สำนักกายพัฒน์เนี่ยท่านผอ.ท่านเกษตรกรมาพบ เพราะว่าเราต้องคิดถึงข้างหน้าเพราะว่าสิ่งที่เกษตรกรได้เสียไปแสนกว่าไร่เนี่ยเราจะทำยังไงเนี่ยที่ให้นาปังเขาได้ชดเชย ผมก็คิดว่าเรามีสิ่งที่เป็นนวัตกรรมที่สามารถเพิ่มผลผลิตก็คืออะตอมิกนาโนนะฮะอะตอมิกนาโนเนี่ยจะเพิ่มผลผลิตได้ ทำไงที่เราจะแจกจ่ายอะตอมิกนาโนให้กับเกษตรกรที่ถูกน้ำท่วมนะจากผลผลิตนะฮะไร่หนึ่ง500กิโลถ้าใช้อะตอมิกนาโนจะถึง900กิโลกรัมหรือ 1,000 กิโลกรัมในนาปังที่จะถึงนี้ เพียงแต่ขอว่าเราจะมีงบประมาณในการจัดซื้ออะตอมิกนาโนเนี่ยมาช่วยเกษตรกรในช่วงทำนาปังได้อย่างไรอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดเมื่อวานแล้วก็บอกท่านสำนักเลขาวันนี้นะฮะผมคิดว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะ ถ้ามีวิสัยทัศน์เช่นเดียวกับผมเนี่ย นำเงินสำรองจ่ายออกมาจะเป็นประโยชน์มหาศาลเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ให้กับเกษตรกรเพื่อมาชดเชยน้ำที่ท่วม ในเรื่องที่สองที่ตำรวจคิดก็คือว่าหลังจากน้ำท่วมแล้วเนี่ยปัญหาคดี โจรกรรมลักขโมยก็จะเพิ่มขึ้น ปัญหาอีกอันหนึ่งที่แรงงานต้องคิดข้าราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานต้องคิดก็คือว่า พี่น้องเกษตรผู้ใช้แรงงานของเราที่ไปทำอยู่ที่นวนครปทุมธานีอยุธยา จำเป็นที่จะต้องเดินทางกลับคืนสู่ภูมิลำเนาเพราะว่าโรงงานต้องปิดอย่างน้อย3 เดือน 2 เดือนต้องกลับมาทำยังไงที่เขาจะให้มีอาชีพตรงนี้นะฮะในระหว่างที่กลับมาเขาจะมีรายได้นะเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้พวกเราต้องคิด ในขณะที่ทุกส่วนราชการต้องคิดหมดเพราะว่า เราต้องเสียสละเงินงบประมาณในหน่วยงานของท่านอย่างน้อย 10% เพื่อที่จะให้รัฐบาลนำเงินตรงนี้ไปบูรณะประเทศท่านต้องคิดแล้วท่านจะตัดตรงไหนของท่านท่านจะประหยัดตรงไหนท่านจะเสียสละตรงไหน ในเรื่องการไปดูงานต่างประเทศในเรื่องต่างๆท่านต้องตัดใจแล้วท่านต้องเสียสละแล้ว เสียสละณบัดนี้เลยแล้วก็วางแผนที่จะช่วยรัฐบาลต่อไปนะครับ โอเคในเรื่องเหล่านี้ในสิ่งที่เราต้องคิดต่อไป 3-4 เรื่องนะฮะที่เราจะต้องคิดอย่างน้อย เดือนธันวานะฮะถึงน้ำจะลดนะฮะเราก็ต้องคิดกันต่อไปดังนั้น การทำงานของเราเนี่ยก็จะต้องตลอดเวลาผมเองก็ให้ท่านนายกเหล่าชาติเดี๋ยวก็จะออกเดินทางไปแจ้งกรมแล้วก็ไปเตรียมเสบียงอาหารทำข้าวทำอะไรให้อปรนะฮะต้องขอบคุณเจ้าที่นักศึกษาวิชาอาหารนะฮะของเราลูกๆเราเนี่ยถ้าไม่ได้ลูกๆพวกเหล่านี้นะฮะที่ กำมะลาไสยนะฮะที่บ้านหมู่แอร์เนี่ยก็คงยังไม่เสร็จเราสามารถซ่อมได้ภายใน2 วันครึ่งนะฮะเพราะลูกๆทหารเนี่ยเพราะว่าพวกเราเองเนี่ยอย่างเก่งเราทำ3 ชั่วโมงเราก็หมดกำลังแล้วหรืออสซึ่งอายุมากนะฮะชาวบ้านแต่เด็กๆลูกๆเนี่ยเขาอายุ17 เขาทำงานได้8 ชั่วโมง เขาแข็งมากคน 200-300 คนเนี่ยกำลังมหาศาลมาก ไม่แปลกใจเลยที่ในอดีตที่พระมหากษัตริย์ของเราไม่ว่าจะเป็นประเทศข้างเคียงจะอยู่ในวัยประมาณนี้ทั้งนั้นเพราะทำการรบลุกรบมีกำลังวังชานะฮะคนเหล่านี้เป็นกำลังอันยิ่งใหญ่นะที่มาช่วยเรานะครับก็ขอให้เราเนี่ยได้ให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมนะในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ด้วย ครับในส่วนของกระผมเองก็คงไม่มีอะไรที่จะกล่าวก็ขอฝากท่านทั้งหลายนะฮะที่เรามาร่วมกิจกรรมยามเช้าในนามชมรมเรารักกาฬสินธุ์ผมก็ทราบว่าสมาชิกชมรมเราหนึ่งท่านที่จะต้องย้ายไปท่านการค้าภายในใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ไปหรือยังไม่รู้ นะฮะ ครับ ก็ ต้องขอบคุณท่านการค้าภายในด้วยครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพทั้ง 12 หน่วยงานนะครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าที่ของโรงพยาบาลทุกคนนะฮะที่ได้ เอื้อเฟื้อสถานที่นะฮะณแห่งนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับขอสวัสดีครับ